สวัสดีจ้า พี่น้องพากันกินข้าวเที่ยงยังจ้า มื้อนี้ป้าสายกินอาหารแบบไทยๆพี่น้อง แกงสับปะรดใส่หมูสามชั้น มาพี่น้อง ป้าเฮ็ดแกงไทยก็เป็นเด้ แกงกะทิพี่น้อง แกงกะทิหมูสามชั้นใส่สับปะรด มื้อวานนี่ป้าไปซื้อสับปะรดมาว่าสิเอาอันมากินอัน เป็นผลไม้พี่น้องบัดนี้มันออกเปรี้ยวๆ มันออกเปรี้ยวๆหวานนิดๆเพราะว่าสับปะรดหน้าหนาวเนาะ มันมันสิบ่ค่อยหวานแห้งคือหน้าร้อนพี่น้องป้าก็เลยเอามาแกงซะเลยซื้อมาสองหัวพี่น้อง มามามาจวดจวดนำกันพี่น้องรสชาติดีดีพี่น้องโอ้ย อืม แซ่บเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน นัวนัว เผ็ดนิดนิด ว้าวแซ่บ มาพี่น้องมา อืม ใบมะกรูด ไปลักเอาของลุง แล้วปลูกไว้ข้างกันขอบหน้าต่าง บักกูดบ่ทันได้ฮอดปีดอกพี่น้องแต่ว่าก็หอมอยู่ หากินยาก อืม ชื่นใจขนาดพี่น้อง เปรี้ยวๆหวานๆ กลมกล่อมเผ็ดๆนัวๆ อืม แซ่บพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มอีกคือเก่ารสจัดขนาด แกงสับปะรดก็ง่ายง่ายพี่น้องบ่ได้ยาก ป้าว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ดอกบัดนี้ คิดว่าว่าผู้ใดก็คือสิเฮ็ดได้ แกงใส่หมูสามชั้นก็ได้พี่น้อง ใส่หมูธรรมดาก็ได้สันนอกสันในก็ได้ แต่ว่าป้าใส่สามชั้นมันแซ่บ อืม เปลี่ยนมุมได้มั้ย <laughs> พื้นหลังขาว <laughs> บ่เกะกะ <laughs> อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ กินอิหยังก็ เอามาลงมาโชว์เนาะพี่น้องเนาะ กะจั่นมันก็บ่มีคลิปเฮ็ดเด้มันบ่ได้ไปทางใดได้ช่วงนี้ฝนมันตกพี่น้องทั้งหนาว ป้าก็เลย หาคลิปเอานำครัวเรือนเฮานี่ล่ะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ พอได้เล่นนำกัน คันเฮาบ่ลงหลาย เพิ่นก็สิว่า เฮาเซาเล่น <laughs> ลงไปเรื่อยๆ คันเฮาบ่เล่นเฮาไปกดอิหยังให้หมู่เขาก็สิว่าเฮาเป็นหุ่นยนต์เป็น อัน เขาก็สิไปหักทรัพย์ของหมู่เบิดเฮาก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ คันเงียบไปหลาย ไปกดให้หมู่ก็บ่มีประโยชน์เด้พี่น้อง เขาก็สิหักของหมู่ไปเรื่อยๆเด้ เขาก็สิว่าเราเป็นหุ่นยนต์ <laughs> อืม อยากเปรี้ยวแหน่อยู่ ขนาดบีบน้ำออกเลยพี่น้อง แต่ว่าแซ่บรสจัดดีขนาดเลย จวดจาดฟาดบึ้นครับบ่ต้องไปกินตำบักหุ่งยาก <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ จักว่าหลงมาอั่นเฮ็ดช่อง YouTube เฮ็ดยามใดดอกพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแล้วก็ต้องดำเนินไปตั่ว เฮ็ดแล้วก็คิดอยู่เดะ <coughs> ลงอิหยังไปก็ย้านบ่อันนั้น โอ้พี่น้อง ข้างล่าง เขาซ่อมบ้านพี่น้องขอโทษเด้อ เสียงรบกวนแหน่ เขาม้างหลังคาพี่น้อง ใกล้ตรุษจีนแล้ว ป้าสิฟ้าวกินก่อน เสียงมันจั่งบ่รบกวน อืมแซ่บพี่น้อง เจริญอาหารคัก อืมใบมะกรูด ยำใบมะกรูดเบิ่งก่อนนะ อืม หอมอยู่พี่น้อง ใบมะกรูดลุงก็ได้ ขนาดบ่ทันได้ฮอดปีเดะ หอมกว่าไปซื้อเขาอีก เราไปซื้อเขา อั่น เขาค้างตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้สด เขาเอามาจากเมืองไทยพู้น อันนี้ลุงเลาปลูกอยู่ขอบหน้าต่าง ป้าเลยไปลอย <laughs> มันจะได้ประมาณคืบหนึ่งนี่แหล้ว อืม จี๊ดจ๊าดขนาด โอ้ชื่นใจพี่น้องแซ่บ อืม กินให้มันเบิดก่อน แข่งกับเวลาก่อน มันสิโดน ใบมะกรูด เป่ากินแข่งเวลา อืมโดนไปบ่ดี โทษเด้อพี่น้องเด้อเสียงดัง เขาซ่อมบ้าน
Early bird gets the worm, Bob.
อืมหมดละ อืมแซ่บพี่น้อง พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เด้อ ป้าก็กินอิ่มแล้ว ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่ง เป็นหมู่ <laughs> มากิน ป้ากิน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เบิ่งจนจบคลิปเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า